ข้อแรกถ้าจะหาตัวตนให้พบคือปิดหู
ใช่แล้วต้องปิดหูหมายความว่าอะไรปิดหู
หมายความว่าอะไรปิดหู
อืม
คือไม่ต้องฟัง คำด่าหรือคำสงสัยหรือคำกลัวจากผู้อื่น
อืม
ไม่ต้องฟังว่าคนอื่นไม่ต้องเกรงใจว่าคนอื่นจะคิดยังไง
ใช่แล้ว
คนอื่นจะพูดอะไรเกี่ยวกับเรา
อืม
เลิกสนใจความคิดของคนอื่น
อืม อืม
เริ่มสนใจความคิดของตัวเอง
ใช่แล้ว โดยเฉพาะหัวใจ
ใช่
โดยเฉพาะหัวใจของคุณ
ความรู้สึกของตัวเราเองสำคัญที่สุด
ใช่แล้ว คือไงผมจะบอกได้เลยหัวใจคุณเนี่ยมันเป็นไกด์ที่ดีที่สุด
อืม
ที่พระเจ้าหรือจักรวาลส่งมาให้คุณ เขาไม่รู้เขาส่งใจมาเพื่อที่คุณจะ connect กับเขาเนี่ยส่งใจคุณเนี่ย connect เชื่อมกับจักรวาลโดยตรงเลยใจคุณเพราะฉะนั้นถามใจตัวคุณเอง ถามใจตัวคุณเองอย่างแรกต้องปิดหูแต่เปิดใจนะครับปิดหูคำพูดคนอื่นไม่เอาแล้วเสียงรบกวนเธอทั้งหลายแหล่ไม่เอาแล้วเปิดใจใช่ไหมใจคืออะไรที่เราเชื่อมจากว่าแล้วไม่มีใครใจเหมือนคุณอ่ะคุณเข้าใจป่ะเขาจะมารู้ใจคุณได้ไง
ไม่มี
ไม่มีใครใจเหมือนคุณไม่มีใครรู้ว่าคุณมีความสุขได้แค่ไหนใช่ป่ะแมรี่
ใช่ใช่แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละคนมีจุดประสงค์
อืม อืม
บนโลกนี้ที่ยิ่งใหญ่ทุกคนสามารถนำคุณค่าเข้ามาในโลกนี้ทุกคนสามารถทำให้โลกนี้เป็นที่ที่สวยงามขึ้นเป็นที่ที่ดีขึ้น
อืม ใช่ อืม อืม
ทุกคนมีอะไรพิเศษ
ใช่แล้ว
ที่คนอื่น เอามาเสริมบนโลกนี้ไม่ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นนั่นคือหน้าที่ของคุณ ที่จะปิดหูเปิดใจ
อืม
และหา สิ่งนั้น
ใช่แล้ว
เพื่อจะได้ดึงมันออกมาและแบ่งปันกับโลกทำให้โลกนี้ดีขึ้น
อืม อืมใช่แล้ว
สำคัญมากสำคัญมากๆเลย